พอได้ทุเรียนมาแล้วแม่แต่มันดิบอะ
การทำไม่ให้เสียของ
ทำไงแม่
บวช
บวชทุเรียนเหรอ
บวช บวชไว้พจน์
ยังไง
เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ขอลา
บวชแน่
<laughs> มันทำยังไงอะแม่บวชทุเรียนอะ
ก็หนูก็หั่นทุเรียนเป็นดุ้นเป็นชิ้น เหมือนกับกล้วยบดชีอะลูกไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก
อ๋อเป็นลูกเต๋า
ชิ้นพอดี หั่นพักไว้ เตรียมกะทิลูก
กะทิ
มีกะทิเหมือนบวชชีอะแหละลูกกะทิน้ำตาล ตาลโตนดนะลูก
โอเค
ก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายไปช้อนหนึ่ง ไม่ต้องหวานเยอะนะลูก เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อทุเรียนมันหนูไม่ชอบหวาน แล้วแต่ใครชอบหวานก็ใส่ไปเยอะหน่อย
โอเค
หนูก็ไปว่าเอาทุเรียนที่หนูได้อะนะ หนูก็ทำให้สุก อ่า เคี่ยวให้เดือดนิดนึง ไม่ต้องให้แตกมัน พอเดือดแล้วเนี่ยหนูก็ชิมว่ามันได้หวานพอดีไหมอะไรไหม เราต้องเผื่อด้วยนะ เพราะว่าเราต้องราดหัวกะทิด้วย ก็เอาหัวกะทิราดเอาลงเลย
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องตั้งไว้นานนานแล้วเดี๋ยวมันจะเละ
โอเคเพราะว่าพลอยชอบกินบวชทุเรียนแบบเป็นชิ้นๆอะ
หนูจะเอาใหญ่หน่อย แต่อย่าตักเล็กมาก เพราะเล็กมากเดี๋ยวมันจะเละลูกส่วนสำหรับที่บางทีเราแกะทุเรียนแล้วเนี่ย ทุเรียนมันแข็งกินไม่ได้
โอเคแม่ขอบคุณฮะบ๊ายบาย
กินให้อร่อย กินให้มีความสุขนะจ๊ะ
โอเคฮะแม่เหมือนกันนะบ๊ายบาย